เหมือนน้องแกเนี่ยจะดมอย่างเดียวนะ ไม่กล้ากินหรือเปล่านะทุกคน หรือว่ากินไม่เป็น นี่นี่นี่ ดูพี่ ดูพี่ นี่นะ นี่ นี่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  กินได้ น้องอาจจะกลัวผมเนี่ยใส่ยาพิษก็ได้นะ น้องอาจจะชอบนะทุกคน ผมเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนน้องเนี่ย น้องคงชอบนะ ดูดิ น้องอิ่มแล้วผมว่ากล้าเล่นกับผมเลยนะตอนเนี้ย โห น้องคงชอบน่าดู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Lek โอเคนะทุกคน ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปหาน้องคนเผือกนะ แต่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยอาจไม่ได้เผือกก็ได้นะ แต่แค่ว่าสีผิวเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ขาวนะทุกคน แต่ผมเนี่ยจะเรียกน้องว่าน้องเผือกแล้วกันนะ เพราะว่าสีน้องเนี่ยตัวแกเนี่ยขาวมากเลยนะทุกคน ก็วันนี้นะผมเนี่ยนำอาหารไปให้น้องนะ อยู่นี่นะทุกคนเต็มเลย ก็เดี๋ยวนำอาหารไปให้น้อง แล้วก็ลองเข้าไปใกล้ๆน้องดูว่าน้องเนี่ยจะยอมให้ผมเนี่ยเข้าใกล้หรือเปล่านะ ก็โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปหาน้องกัน ก็ต้องใช้เวลาอีกนานอยู่นะ ที่จะขึ้นไปหาน้องกัน โอเค ไปกันครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะ ผมว่าเป็นจุดเมื่อวานเลยนะที่ได้เจอกับน้องเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหาน้องดีกว่า ก็หลายๆคนเนี่ยรอลุ้นนะว่าให้ผมเนี่ยคุยกับน้องให้ได้นะทุกคน เฮ้ย นู่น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  ขึ้นมาละ ขึ้นมาละ เมื่อกี้ผมหามองไม่เจอนะ นู่นนู่น เจอละ ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่คนเดียวได้ไงนะ เพียงลำพังนะ นี่ ตัวขาวไหม นี่นะ เจอน้องจนได้ คิดว่าจะไม่เจอซะอีก เมื่อกี้ผมเดินมาผมหามองไม่เจอนะ น่าจะลงมาจากด้านล่าง หนู หนู ดูทุกคน ตัวขาวจ้วยนะ หลายคนเนี่ยให้ผมเนี่ยลองพูดภาษากะเหรี่ยงดูนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองพูดภาษากะเหรี่ยงกับน้องเขาดูว่าน้องเขาเนี่ยจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ အခွါ အခွါ နဂဲအိုခလဲ ဟါ နဂဲအိုခလဲ နဆိၣ်နသ့ဧါ ဟါ နဆိၣ်နသ့ဧါ เหมือนว่าน้องจะไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน คือခွါเนี่ยก็แปลว่าน้องชายนะ ถ้าฟังออกเนี่ยจะหันมาทันทีนะ အခွါ အခွါ နမူနဖၢဧါ ဟါ เหมือนว่าจะฟังไม่ออกนะ ก็มีหลายวิธีเลยนะ ที่ผมเนี่ยจะเข้าไปหาน้องนะ พยายามเข้าไปหาน้อง คือตั้งกล้องไว้ไกลๆ แล้วก็เข้าไปนะ เพราะว่าหลายๆ ท่านเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเนี่ยกำลังถืออาวุธหรือเปล่า เลยกลัวนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องแล้วก็เดินเข้าไปคุยกับน้อง แล้วก็ลองให้ขนมดูนะ ไม่งั้นเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะกลัวผมก็ได้ ถ้าผมเอากล้องเข้าไป ไป เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องแล้วก็ลองเข้าไปคุยกับน้องดู ทุกคน ผมเนี่ยเข้ามาใกล้กับน้องได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปคุยกับน้องดู เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละ จะลองให้น้ำดูนะ เอาพ่อ เอากูอ่ะ กินหนมไหมน้อง นี่นะหนม กินไหม เดี๋ยวพี่วางไว้นี่นะ ไม่รู้ว่าน้องจะกล้ากินหรือเปล่านะ พี่วางไว้นี่นะ น้องจะกล้ากินหรือเปล่า หนู กินไหม ลองกินดู เหมือนน้องแกเนี่ยจะดมอย่างเดียวนะ ไม่กล้ากินหรือเปล่านะทุกคน หรือว่ากินไม่เป็น นี่นี่นี่ ดูพี่ ดูพี่ นี่นะ นี่ นี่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 กินได้ น้องอาจจะกลัวผมเนี่ยใส่ยาพิษก็ได้นะ นี่นี่ เอามากินดู น้องเนี่ยอาจจะกลัวผมใส่ยาพิษก็ได้นะ ก็เลยที่จะไม่กล้าเข้านะทุกคน กินใหญ่เลย ใช่ไหม โห น่าจะหิวจัดเลยแหละ ดูดิ น่าจะหิวจัดเลยนะ ขนมตกหมดเลยอะกินอะแบบ มุมมามากเลยนะ ไม่รู้ว่าไม่ได้กินอาหารเนี่ย นานหรือยัง หมดแล้วอะแป๊บเดียวเองอะ ขนมห่อเมื่อกี้หมดแล้วนะ โอ้น้ำหกกระจายเลย น้องเจอผมกินโอ้โห น้ำหกกระจายเลยนะทุกคน น้องถือขนมปังไปนะ เมื่อกี้เหมือนน้องเนี่ยจะ อุ๊ย ขนมตกเป็นชิ้นเลย น้องเผือกนะกินใหญ่เลยดูดิ น่าจะหิวมาหลายวันแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าพลัดหลงมาจากที่ไหนนะ คือเข้าได้ใกล้ชิดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย น้องอาจจะคงไว้ใจผมมากขึ้นนะ น้องคงเนี่ยคง ไม่ได้มาจากที่อื่นนะผมว่าเพราะว่าไม่ สนิทกับคนเลยนะ น่าเพิ่งหลงออกมาผมว่า แต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน กินใหญ่เลยอะ น่าสงสารมากเลยนะทุกคน ผมว่าแล้วอยู่คนเดียวเพียงลำพังเนี่ยได้อย่างไงผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่น้องเนี่ยคงจะหิวมาหลายวันแล้วล่ะ เผื่อๆ ถ้าผมไม่เอาของมาให้กินวันเนี้ย อาจอดตายได้เลยนะ โอเคนะ ก็น้องเนี่ยได้กินหมดเลยนะทุกคน ตอนเนี้ย นี่ก็เมื่อกี้น้องทำน้ำหกไปเต็มเลย ผมเนี่ยจะลองเข้าไปใกล้ๆ น้องดูว่าน้องเนี่ยจะยอมให้ผมเนี่ยเข้าใกล้หรือเปล่านะ แต่อยากไปดูหน้าน้องแบบใกล้ๆ แล้วก็ชัดๆ ดู ใจเย็น ใจเย็น หนู นี่มาดี นี่ นี่ ขนม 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 เอา มีเยอะเลย ถ้าหิวกินได้หมดเนี่ย อ่ะ น้องอาจไม่อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปใกล้นะ เพราะว่าการขู่เมื่อกี้ก็อาจจะรู้แล้วนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะ มาจากไหนเนี่ยหนู ฮะ มาจากไหน มานั่งนี่มา มานั่งคุยนี่มา มานี่ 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 เร็ว เร็ว ขนมเหลืออีกเต็มเลยนะ ก็จะเอาข้าวมาให้น้องนะ แต่ผมเนี่ยไม่ทันนะทุกคน รีบเกินนะ ก็เลยซื้อแต่ขนมมานะวันนี้ หนูนี่เร็ว น้องฟังกะเหรี่ยงไม่รู้เรื่องนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ฟังภาษาผมก็ไม่ออกนะ หนู เอาขวา เอาขวา แต่ตัวน้องแบบขาวมากเลย ดูดิ เอาขวา อยู่เพียงคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงทุกคน ดูดิแล้วแบบไม่มีใครเลย ผมคิดว่าจะมีครอบครัวนะแถวๆเนี้ย แต่น้องแกเนี่ยทำให้ดูแล้วนะ คืออยู่คนเดียวตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน ตอนนี้ก็ผมยังไม่เจอใครเลย ดูดิ ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน อาจจะมาจากเมืองลับก็ได้นะ ก็อยู่ห่างๆน้องไว้นะ เพราะว่าเหมือนน้องเนี่ยก็จะกล้าๆกลัวอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็คงจะชินนะ ก็ผมทำตามสัญญาแล้วนะ ก็นำของมาให้น้องกินนะทุกคน ทุกคนก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะไปไหนเหมือนกันนะ แต่คงจะอิ่มแล้วล่ะ อ้าวไปปีนต้นไม้เฉยเลยทุกคน ดูแล้วผอมแห้งมาก อ๋ออาจจะไปปีนต้นไม้เล่นนะทุกคนนั่นนะไม่ใช่ว่าน้องไม่มีเสียง น้องก็ยังมีเสียงนะ แต่ผมเนี่ยคุยกับน้องไม่รู้เรื่องนะทุกคน แล้วน้องก็ไปขย่มต้นไม้เลยแล้วตอนนี้ น่าจะเหงาด้วยนะ เพราะว่าอยู่เพียงคนเดียวนะ ก็เล่นอะไรตามภาษาของตัวเองคนเดียว ไม่มีคนเล่นด้วย ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนผมนะว่าน้องเนี่ยมาจากไหนนะ เดี๋ยวก็ไว้คราวหน้าผมก็จะนำพวกของกินเพื่อให้น้องเนี่ยมีแรงนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยดูผอมมากเลย อยากให้น้องเนี่ยได้กินของดีๆนะ แล้วก็น้องอาจจะได้สนิทกับผมมากขึ้นก็ได้ ปีนต้นไม้เล่นเฉยเลยนะ อิ่มปุ๊บอะไม่รู้ว่าระหว่างที่ผมยังไม่ขึ้นมาเนี่ย กินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นพวกแมลงตัวเล็กๆก็เป็นได้นะ เพราะว่าสัตว์ก็มีแต่พวกแมลงตัวเล็กแหละที่จับง่ายสุดละ น้องอาจจะกินพวกสัตว์แมลงตัวเล็กเนี่ยเป็นอาหารก็ได้ เดี๋ยวต้องซื้อพวกยาพวกอะไรไหมน้องนะ แล้วก็สอนวิธีการใช้ชีวิต เพราะว่าน้องอยู่คนเดียวเนี่ยใช้ชีวิตอาจไม่เป็นก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะคอยดูแลไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจผมด้วย แล้วก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าดูการพัฒนาของน้องไป ผมเนี่ยจะทำให้ทุกคนดูว่าน้องเนี่ยพัฒนาได้นะ ลองไปกับน้องดูนะ เราต้องทำตัวให้เหมือนน้องนะ ถึงน้องเนี่ยจะเชื่อนะว่าเราเนี่ยมาดีกับน้องนะ ไปทุกคนน้องเล่นยังไงเราก็ต้องเล่นอย่างนั้นนะ ก็ทำอะไรเนี่ย ส่วนเดี๋ยวผมเนี่ยลองขึ้นไปกับน้องดูนะ แต่จะขึ้นไปด้านล่างดีกว่ากลัวตกนะ ทำอะไรเนี่ยเล่นด้วยเหรอฮะโอ้แล้วไม้เนี่ยเหมือนว่าจะหักด้วยนะ พี่เล่นด้วยได้ไหมหนูนี่นะต้องทำแบบน้องนะ น้องเนี่ยจะได้สนิทนะทุกคน เล่นกับน้องนะหนูมาจากไหนเนี่ยบอกได้ไหมฟังไม่ออกนะผมว่าน้องอาจจะชอบนะทุกคน ผมเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนน้องเนี่ยน้องคงชอบนะ ดูดิ น้องอิ่มแล้วผมว่ากล้าเล่นกับผมเลยนะตอนเนี้ย แล้วไม้เนี่ยโยกมาก ตัวน้องขาวจั๊วเลยนะ ไม่รู้ว่าทำไมขาวจังนะทุกคน ก็เล่นเป็นเพื่อนน้องไป พูดได้ไหม หนูพูดได้ไหม ผมอาจต้องร้องเหมือนคนป่านะทุกคน น้องอาจจะฟังรู้เรื่องก็ได้ ฮู้ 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 โห น้องคงชอบน่าดู ทุกคนไม่ต้องแปลกใจแล้วนะที่น้องเนี่ยเล่นกับผมเนี่ย อาจจะคิดว่าผมเนี่ยมาดีนะเมื่อกี้ แล้วก็น้องก็ยอมที่จะเล่นกับผมนะทุกคน แต่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นโรคหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวเนี่ยจะขาวนะทุกคน ขาวบางที่นะ แต่ไม่ได้ขาวทั้งตัวเลย ก็คิดว่าคนเผือกนะแรกๆ แล้วก็ ผมว่าผมเนี่ยก็อาจจะเดินทางกลับนะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาเล่นกับน้องใหม่ เพราะว่าน้องเนี่ย ดูจากลักษณะเนี่ยน้องชอบมากเลย แล้วก็หมู่บ้านผมเนี่ยอยู่ข้างล่างเขานี่เองนะ ก็ถ้าขึ้นมาก็ขึ้นมาง่ายๆเอง ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงพวกรถนะ เพราะว่ามันก็เสียงสะท้อนขึ้นมาจากบนยอดเขานะทุกคน ก็ไกลอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะอำลาน้องก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาเยี่ยมน้องใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน เพราะว่าวันนี้คงหมดเวลาของผมละ ต้องเดินทางกลับแล้วนะทุกคน นี่ครับ แล้วก็จะเก็บขนมไว้ให้น้องตรงนี้ นี่นะ เอาก็ ผมเนี่ยแขวนไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคน มีขนมอีกเต็มเลยนะ มีพวกขนมปัง แล้วก็พวกน้ำก็มีเผื่ออยู่ ผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ เอาก็ พี่กลับแล้วนะ ก็เดินทางกลับก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไว้วันหลังผมเนี่ยจะนำพวกยากันยุงพวกอะไรมาให้น้อง อาจจะมานอนค้างกับน้องสักคืนหนึ่งก็เพื่อทำความสนิทกับน้องให้มากที่สุด ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ทุกคน เมื่อกี้ก็ขึ้นไปเล่นกับน้องบนต้นไม้นะ น้องเนี่ยชอบใหญ่เลย กระโดดใหญ่เลยนะ ผมก็คุยไม่เป็น คุยมั่วๆ ร้องตามน้องไป คุยไม่เป็นนะ ก็เลยร้องตามน้องไปนะทุกคน ร้องมั่วๆ ไปเลย ไม่รู้ว่าฟังออกหรือเปล่า ก็น้องนอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะแถวๆ ข้างล่างนู่นก็เป็นได้นะ นู่นโซนนู่น เพราะว่าผมเจอน้องเดินขึ้นมาจากข้างล่างนู่น ไปทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวลงไปที่หมู่บ้านแล้วก็ค่อยเดินทางมาหาน้องใหม่ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยนอนกับน้องนะ ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน ผมเนี่ยก็จะลองมานอนดูนะ ถ้าทุกคนอยากให้มานอนเป็นเพื่อนน้องนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า